สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar ครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะกลับมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนอีกครั้งครับเป็นเรื่องเดิมครับบากิจอมประจันบานซึ่งเคยนำเสนอเรื่องราวต้นแบบ character บากิแล้วก็นักมวยไทยไปหลายครั้งแล้วนะครับ สำหรับเรื่องบากินั้นเป็นฝีมือการเขียนของเคซุเกะอิตางากินะครับซึ่งคนไทยน่าจะรู้จักนักเขียนคนนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็บวกความหมั่นไส้เข้าไปด้วยนะฮะโดยในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นแบบ character นะครับก็ถึงคราวของเขาสักทีครับอสูรร้ายออก้าป๋ายูครับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับฮันมะยูจิโร่พ่อของบากินั่นเองโดยผมเคยนำเสนอต้นแบบบากิไปแล้วนะครับซึ่งเขาก็คือไทระนาโอยุกิซึ่งเป็นนักมวยชุด boxing นะครับอยู่ใน episode ที่ 17 ซึ่งก็นำเสนอ fight ที่ต่อยมวยกับนักมวยไทยไปนะครับลมอีสานสอธนิกุลก็ไปย้อนดูได้ครับแล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบากิอีกหลาย episode นะครับทั้งต้นแบบต่างๆหรือว่าท่าต้นแบบจากบากินะครับว่ามาจากใครบ้างก็ไปย้อนรับชมกันได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบากิของช่องผมนี่แทบจะเป็นวิทยานิพนธ์บากิไปแล้วนะครับไม่มีใครทำเลยนะฮะแล้วก็ต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีใครนำเสนอแบบนี้ได้นะครับก็ไปช่วยอุดหนุนดูกันหน่อยนะครับผมจะได้ทำออกมาอีกเรื่อยๆจากต้นแบบบากิที่เป็นนักมวยจริงๆครับตอนแรกผมก็คิดนะฮะว่านักสู้ทั้งหมดในเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นพวกนักมวยนักศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดนะฮะแต่พอมาเจาะลึก character ไปหลายๆครั้งที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า จริตความชอบของผู้เขียนก็คือเคซุเกะอิตางากิเนี่ยมักจะชอบอะไรที่แบบเก่าๆในยุคของเขานะครับยุค 80 ยุค 90 เช่นคนดังในยุคนั้นหรือว่า นักมวยนักกีฬาดารานักร้องคนในแวดวงต่างๆครับในช่วงยุคเก่าๆนะฮะเขาจะเอาความโดดเด่นของใบหน้ามาวาดเป็น character ในการ์ตูนของเขาแทบจะทั้งเรื่องครับดังนั้นตัวละครฮันมะยูจิโร่ครับก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นนักมวยหรือนักศิลปะการต่อสู้นะครับโดยฮันมะยูจิโร่นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในเล่มที่5นะครับตอนที่43นะครับ ซึ่งถ้านับปีก็คือช่วงปี 1992 นะครับ โดยออกมาโชว์เหนือใส่การต่อสู้ระหว่างบากิกับโตบะนะฮะ และนี่ก็คือภาพฮันมะยูจิโร่ในการปรากฏตัวครั้งแรกๆสุดนะครับก็ดูเอาเลยครับว่านึกออกไหมครับว่าเหมือนใครหรือว่าคล้ายใครนะซึ่ง การวาดตัวละครของเคซุเกะอิตากินะครับการปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยมันจะมีความเหมือนตัวต้นแบบต้นฉบับมากที่สุดนะครับ จากนั้นนะครับก็จะค่อยๆเพี้ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวต้นแบบมาจากใครนะครับเราก็ต้องเอาภาพการปรากฏตัวครั้งแรกนี่แหละครับมาทำการคิดวิเคราะห์โดยในเรื่องนี้นะครับเคซุเกะนะครับเคยให้สัมภาษณ์และมีคนลง YouTube ด้วยนะครับเขาสร้างตัวละครฮันมะยูจิโร่ให้มีความดุร้ายคล้ายๆพฤติกรรมของสิงโตนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของฮันมะยูจิโร่นั้น จะมาจากดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งครับเอาละสิครับสนุกละสิไม่ใช่ต้นแบบเป็นนักมวยแล้วก็เป็นนักศิลปะการต่อสู้นะครับแต่เป็นดาราฮอลลีวูดนะโดยคลิปตัวนั้นนะครับหายไปแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานมาให้ชมได้นะครับเพราะมันหลายปีมากแล้วครับแล้วก็ลืม save ไว้ซะด้วยแต่ผมจำชื่อดาราคนนั้นได้นะครับเลยทำการค้นหาข้อมูลต่อซึ่งดาราต้นแบบคนนั้นก็คือ แมตต์ ดิลลอน แมตต์ ดิลลอนก็มีชื่อเต็มครับแมทธิวแซมสันดิลลอนนะฮะก็เป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะครับเป็นชาวอเมริกันนะครับ ก็มีผลงานการแสดงตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็จากนักแสดงก็กลายมาเป็นผู้กำกับนะ ก็ผลงานดังๆของเขาในอดีตครับเรื่อง Over the Edge My Bodyguard Little Darling The Outsider Lumberfish อะไรพวกนี้เป็นต้นครับถ้าใครเคยดูก็นี่แหละครับผลงานของแมตต์ ดิลลอนซึ่งถ้าเกิดไปค้นตามเว็บไซต์ครับก็จะมีเว็บต่างประเทศครับฝรั่งเขาก็อ้างเหมือนกันนะครับว่าต้นแบบยูจิโร่ก็คือแมตต์ ดิลลอนนั่นแหละฮะก็แสดงว่าอาจจะไปเห็นคลิปที่มีทางเคซุเกะอิตางากิได้แค่ทำสัมภาษณ์ไว้นะครับ แต่ว่าเว็บต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ได้ลงลึกถึงขนาดว่าหารูปมาเปรียบเทียบนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเคซุเกะนั้นไปถูกใจแมตต์ ดิลลอนจากหนังเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของแมตต์ ดิลลอนนั่นก็คือเรื่องของตาเรื่องของคิ้วนะครับโดยจะมีกระดูกช่วงบริเวณเรียกว่าอะไรบริเวณโหนกคิ้วอะไรแบบนี้นะฮะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็ดวงตานั้นจะถลำลงไปอยู่ในเบ้าค่อนข้างลึกนะครับทำให้หลายๆมุมในการถ่ายภาพของแมตต์ ดิลลอนครับจะเห็น ใบหน้านะครับบริเวณเบ้าตานะครับก็จะเห็นเป็นเงาดำนะครับก็เห็นดวงตาดำๆก็ดูเหมาะสมกับ character ตัวร้ายดีนะครับซึ่งฮันมะยูจิโร่นี่ก็เรียกว่าถอดแบบมาเลยนะก็จะมีการวาดให้เห็นเบ้าตาดำๆเหมือนกับคนอดนอนอะไรแบบนี้จริงๆไม่ใช่ครับอาจแสดงเป็นการแสดงออกถึงเป็นตัวร้ายอย่างเงี้ยนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับผมสงสัยว่าไอ้ฮันมะยูจิโร่เนี่ยปรากฏตัวตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีทรงผมลักษณะอาจจะยาวๆหน่อยแล้วก็ปลายมันจะแหลมๆหยิกๆนิดๆครับซึ่งเท่าที่ค้นดูหนังของแมตต์ ดิลลอนแล้วก็ภาพต่างๆเนี่ยหาไม่เจอครับว่าไปเหมือนมาจากหนังเรื่องอะไรของแมตต์ ดิลลอนในอดีตนะครับแต่พอค้นไปค้นมาแบบลึกๆเลยครับปรากฏว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งของแมตต์ ดิลลอนที่ไว้ทรงผมแบบเดียวกับที่ฮันมะยูจิโร่ปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะโดยภาพนี้เนี่ยนะครับที่ผมไปเจอมาครับเป็นภาพงานเลี้ยงแห่งหนึ่งในนิวยอร์กนะครับ ซึ่งตอนนั้นแมตต์ ดิลลอนมีอายุเพียง 21 ปีก็เพิ่งเข้าวงการมานะครับ ก็จะเห็นทรงผมของแมตต์ ดิลลอนครับจะเห็นได้ว่าแหมน่าจะ เหมือนฮันมะยูจิโร่เปียบเลยครับโดยจะมีการเซตทรงผมครับใส่เจลใส่มูสให้มีลักษณะเหมือนกับว่า แหลมๆนะฮะแล้วก็เป็นลอนๆคล้ายๆยูจิโร่เลยฮะก็เป็นไปได้ว่าเคซุเกะอิตางากินะครับอาจจะไปเอาภาพลักษณ์ของแมตต์ ดิลลอนในช่วงนั้นมานะครับก็ไม่รู้ไปเห็นมาจากนิตยสารอะไรเข้าในขณะนั้นนะครับก็เลยนำมาวาดต่อในเรื่องบากิเลย ก็จากตรงนี้ครับจากที่ผมทำมาหลายๆ character ในเรื่องบากินะครับ ผมคิดว่าทุกตัวละครนะในเรื่องครับแม่งน่าจะเอามาจากคนที่เป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะฮะทั้งคนในญี่ปุ่นแล้วก็คนดังๆจากทั่วโลกหรือว่าดาราหนังเก่าๆพวกนี้ที่ผมอาจจะไม่รู้จักก็มีนะซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างลึกและเข้าไม่ถึงได้ทั้งหมดนะครับแต่ก็ถือว่าสนุกดีครับได้ค้นหาได้ตั้งข้อสังเกตไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นไงบ้างครับหวังว่าจะถูกใจนะครับสำหรับ episode นี้นะครับในการแกะ character ของฮันมะยูจิโร่ครับ สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดบนปัตตภีนะฮะ สำหรับเรื่องบากีนั้นผมยังมีการแกะ character ได้อีกนะฮะก็เช่นพวก5นักโทษประหารแจ็คแฮมเมอร์แล้วก็ล่าสุดนะฮะแม่ของแจ็คแฮมเมอร์เนี่ยผมก็เจอด้วยว่าเป็นใครนะครับ ก็หวังว่าอนาคตจะมีโอกาสมานำเสนออีกครั้งครับถ้าชื่นชอบก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าพิมพ์มาคุยคอมเมนต์กันก็ได้ครับจะได้มีกำลังใจทำต่อเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ